สวัสดีทุกท่านนะครับผม สวัสดีวันหยุดนะ เป็นวันหยุดพักผ่อนสำหรับการออกกำลังกาย เพราะว่าวันหนึ่งในหนึ่งสัปดาห์นะครับ ผมจะหยุดพักหนึ่งวัน เลยอยากอัดคลิปนี้เพื่อเป็นรายการลงในวันหยุดนะ เป็นช่วง คิว แอนด์ เอ นะครับ ว่าอยากสอบถามอะไรสงสัยตรงไหนก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ได้เลย แล้วผมก็จะเก็บคำถามมามาตอบในแต่ละอาทิตย์นะครับ จะมีหนึ่งวัน โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับ คือที่อยากมาพูดคุยวันนี้ จะเล่าถึงประสบการณ์ที่ผ่านมาในสองสัปดาห์นะครับ ที่ผมเอ่อควบคุมน้ำหนักนะครับ คือการเปลี่ยนพฤติกรรมการกิน กินก็กินให้เพิ่มโปรตีนมากขึ้น แล้วก็ลดแป้ง ตัดของมันของทอดน้ำตาลทุกชนิดไม่กินเลยนะครับ กินเอ่อจะเป็นปลาไก่ แล้วก็เนื้อวัวนะครับ เนื้อหมูก็ไม่กิน หรือว่ากินก็กินแค่นิดนิดเดียวนะครับ น้อยมาก แล้วก็จะเน้นไข่ ส่วนการออกกำลังกายเนี่ย ผมจะพยายามให้ออกกำลังกายเอ่อหกวันต่อสัปดาห์ครับ จะพยายามทำให้ได้ แล้วก็ไปทุกวันก็มีประสบการณ์ต่างๆมากมายเลยนะครับ ทั้งเหนื่อยท้อเอ่อมันสู้กับจิตใจของตัวเองนะครับ พอเวลาไปเจอสถานการณ์จริงมันเจอความเมื่อยล้า เราเอาทุกสิ่งทุกอย่างมาผสมปนเปกันหมดทั้งเรื่องการทำงาน เรื่องเอ่อความเครียดในการออกกำลังกายเรื่องต่างๆนานานะครับ มาผสมกันหมด <coughs> ทีนี้การจัดการความคิดของผมก็คือเกือบจะหยุดไปแล้วนะครับ เมื่อการการดูแลมันเครียดเนาะอะไรพวกนี้ ก็ไปเจอหนังสือเล่มหนึ่งนะครับ ที่ช่วยให้ผมและช่วงนี้ผมกำลังอินมาก อ่านมาสักพักก็ถือว่าดี เป็นหนังสือเล่มนี้นะครับ ปีศาจตัวนั้นคือฉันเอง เพราะว่าผมเชื่อว่าถ้าเราจะไปสู่เป้าหมายในชีวิตให้ได้ หรือจะยอมแพ้ก่อน ทุกสิ่งทุกอย่างก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะครับ เรื่องหนังสือเล่มนี้ก็ถือว่าดีมากเลย ที่ช่วยให้ผมผ่านช่วงเวลาที่เริ่มแรกของการดูแลสุขภาพหรือการออกกำลังกายมาได้ จะขอแนะนำนะครับว่าถ้าใครกำลังสู้ในด้านเรื่องของจิตใจของตัวเอง สับสน เอ่อ แล้วก็ไม่มีที่ปรึกษาหรือคนคุยให้กำลังใจหรือว่า support เรา ก็มีแต่ตัวเราเนี่ยแหละครับ ที่จะสู้ในทุกๆวันไปด้วยกัน จึงอยากให้ลองไปอ่านดูนะครับ เล่มนี้ดีบอกต่อนะครับ ผมปักตะกร้าไว้ ใต้ คลิปนี้แล้วนะครับ แล้วก็ ส่วนในเรื่องของการทำงานมีคนสงสัยว่าทำไมผมมีเวลาในการ ไปออกกำลังกายนะ สองถึงสาม ชั่วโมงต่อวันเลย เพราะอย่างหนึ่งด้วยผมประกอบอาชีพคือการทำมีดนะครับ เป็น งานส่วนตัวมันก็เลยควบคุมเวลาได้ แต่ก็ต้องรีบทำงานครับ ให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายด้วย แล้วก็รีบทำงานให้เสร็จ แล้วก็ไปออกกำลังกายต่อให้ความสำคัญกับมันครับ เข้าสู่ช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ ถ้าใครสนใจมีดหรืออยากสนับสนุน อยากได้มีดเดินป่า มีดสวยงาม มีดใช้งานทั่วไปนะครับ ก็สามารถทักมาได้นะครับ ในเพจหรือว่าในเฟซได้หมดเลยทุกช่องทาง โอเคครับ เจอกัน อี พี ต่อไป ขอบคุณครับ